สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ เป็นคลิปที่สองของวันนี้นะครับ ก็แอดก็มาตามคุณยายนะครับ ก็หน้าบ้านคุณยายก็จะมีคุณแม่แม่ยายๆทั้งหลายก็มานั่งเล่นกันช่วงเย็นๆเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมสร้างโบสถ์เข้ามาอย่างต่อเนื่องเนาะก็ยังไงวันนี้ก็ขอให้ปังๆอีกเนาะก็โบสถ์ตอนนี้ก็คาดว่าอีกสักสองปีนะครับเนาะคาดว่าจะแล้วเสร็จ หรือยังไงก็โดยประมาณนะครับเนาะยังไงก็ต้องฝากผลงานเพลงนะครับ ไว้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ เพลงใหม่นะครับ วันที่สี่ก็จะมีเพลงใหม่อีกนะครับ เพราะว่าลงติดติดกันเลยนะครับ และหลังจากวันที่สี่ก็จะมีอีกนะครับ ยังไงก็เพื่อน เอฟ ซี ก็เข้าไปติดตามเนาะฟังเป็นกำลังใจเพลินๆนะครับ ก็จะขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเข้าฝันแรกของคุณยายกันเลยนะครับเออฝันแรกนี่คุณยายฝันเหมือนประมาณว่าที่แรกจะไปลาวพัฒนาเนาะแต่บังเอิญว่ามันไม่ออกนะครับ คุณยายฝันว่าเขาเออเห็นเป็นรูนะฮะรูกบ แต่แกบอกว่ารูเนี้ยเหมือนล้วงเข้าไปแล้วมันไม่มีกบนะทีแรกไม่มีกบนะครับเนาะเออคือถ้าเป็นภาษาเขมรเข้าใจยังไงอะเอามือล้วงอะเหมือนเอาอะไรแบบเข้าไปไม่มีกบ แกก็เลยตีเป็นว่า เอ๊ะจะทีแรกจะตีเป็นเก้าศูนย์แต่ว่ามีเสียงเขาบอกว่าเออเหมือนอาการอาการอาการที่ล้วงอะแต่แย่เหมือนเอาไม้แย่เนาะไม่เชิงล้วง ก็กตีว่าเป็นเจ็ดศูนย์นะ แต่ทีนี้เลขนี้ไม่ออกนะครับเพื่อน เอฟ ซี เลขนี้ก็ยังไม่ไม่มานะครับ ก็เลยกลัวว่าเอ๊ะมันจะไป จะไปจะมารัฐบาลนะครับ นี่นะครับ จริงๆก็เลขเจ็ดศูนย์แต่พอบังเอิญแอดไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ไปทางปราสาทโบราณเขาบอกว่าฝันเห็นคุณยายนะครับ วันนี้มีคนฝันเห็นแกเยอะนะครับ ฝันเห็นคุณยายแกมากับรถแห่ของของคนหนึ่งนะที่เขามีรถเครื่องเสียงนะครับ ก็รถแกก็จะประมาณทะเบียนหกเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ ก็เลยตัดเล่นนะครับ เลขคุณยาย ก็น่าจะมีเจ็ดศูนย์เนาะเลขคุณยายเน้นที่เจ็ดศูนย์แล้วก็ที่อีกคนเขาฝันก็ฝัน คือเขาไม่ค่อยฝันเนาะแต่ฝันเห็นคุณยายนะครับ รถคันนี้ก็หกเจ็ดศูนย์ก็ตีเป็นหกเจ็ดกับเจ็ดศูนย์เนาะอันนี้ก็ถือเป็นฝันแรกนะครับ ซึ่งเลขนี้ยังไม่มานะครับ แต่ก็เงียบไปนะครับ ส่วนอีกฝันหนึ่งนะครับ ฝันนี้ต้องบอกว่าเป็นฝันที่คุณยายว่ามาย้ำนะครับ วันนี้คุณยายแม้จะฝันไม่เยอะนะครับ แต่ว่าอาการฝันเขามาย้ำแต่แต่เลขนี้นะครับ คุณยายฝันว่ามีคนเอาฟักทองเนาะ ฟักทองถือมา ถือฟักทองมาให้คุณยายลูกหนึ่งนะครับ แกก็เอามาไว้ที่บ้านหลังนี้นะครับที่เห็นอยู่นี่นะครับ พอแกเอามาไว้ปรากฏทองนั้นก็ เขาเรียกอะไรมันโตไงครับมันโตแล้วมันก็เลื้อยเลื้อยเต็มบ้านไปหมดเลย คุณยายบอกเลื้อยเลื้อยเต็มบ้านหลังนี้นะครับเลื้อยจนแบบ เลื้อยเข้าไปข้างในบ้านข้างนอกบ้านนี้เต็มแบบ เหมือนเป็นสวนเลยนะครับ แล้วคุณยายก็ตื่นแล้วก็แกก็ว่าเอ๊ะ ทำไมไม่บอกเป็นตัวเลขเนาะให้เป็นปริศนาแกก็จะ แกตีไม่เป็นนะครับลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็ แกแกก็ขอให้เขามาบอกเป็นตัวเลขนะครับ พอแล้วพอมาอีกคือก็แล้วคืนคืนที่แกแกบ่นแกอธิษฐานนี่แหละครับ แกก็ฝันไปว่าแกไปบ้านบ้านหมู่บ้านหนึ่งนะครับ หมู่บ้านนี้ก็ อยู่ไม่ไกลนะครับ พอแกไปแล้วก็บอกว่า ไปเห็นบ้านหลังหนึ่งนะครับเป็นคือ อันนี้สมมุติว่าเราดูบ้านหลังนั้นก็คือมองเหมือนบ้านคุณยายเนาะ แกมองไปอุ้ยทำไมบ้านหลังนี้สีแดงคนก็มารุม รุมดูบ้านหลังนี้กันเต็มเลยนะครับ พอรุมดูบ้านหลังนี้แล้วก็ บ้านหลังนี้ไม่มีข้างล่างนะ เหมือนเหมือนเป็นใต้ถุนโล่งๆนะครับเพื่อนซี มีคุณยายมองไปคืออาการของมันอ่ะคือมีแต่ข้างบนนะเพื่อนซี มีแต่ข้างบนนะครับ ก็ พอ ทีนี้แกก็ มองไปเอ๊ะเขาทาสีสีแดงอย่างเดียวเลยบ้านหลังนี้ ข้างล่างก็โล่ง แกก็บอกมีบันไดขึ้นนะแต่ว่าแปลกว่าข้างล่างเขาโล่งโล่งมากนะครับ เหมือนบ้านยกสูงสมัยโบราณเนาะ ยังไม่มีที่ก่ออิฐปิดอะไรเงี้ย ทาด้วยสีแดงทั้งหลังเลย แต่ทีนี้ พอคุณยายจะฝันต่อปรากฏว่าหลานชายนะครับน้องเชนนะ ก็ปลุกคุณยายบอกว่าอยากเข้าห้องน้ำนะครับปวดฉี่นะครับ แล้วคุณยายก็สลึมสลือนะครับสลึมสลือตอนจะลุกลุกไปปุ๊บ กำลังจะเดินไปห้องน้ำนั่นแหละตอนที่คุณยายก็เหมือนประมาณว่าครึ่งหลับครึ่งตื่นเนาะ แบบตื่นกระทันหันว่างั้นนะ เขาก็ตะโกนมาไกลๆบอกว่า บ้านตะเกาบ้านตะเกานะครับ แอดก็ไปดูบ้านเลขที่มานะครับว่า บ้านนี้เลขที่อะไรนะครับ ก็ปรากฏว่าเลขมาชนกับบ้าน บ้านคุณยายเลยนะครับก็ นี่นะครับ อันนี้ก็คือความฝันที่เขามาย้ำเนาะ ก็อีกจะย้ำอีกเดี๋ยวให้คุณยายมาเล่านะครับ ก็ถือว่า อันนี้นะครับ บ้านตะเก่านะครับบ้านเลขที่ห้าสิบแปดทับหนึ่งนะครับ อาจจะตีเป็นเลขเจ็ดได้ไหมได้นะครับ ก็งวดนี้คนฝันเห็นปลาเยอะนะครับ ก็ ก็ตัดเล่นเนาะ ห้าแปดหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะครับบ้านเลขที่คุณยายนะครับ เอาละครับยังไงเพื่อน เอฟ ซี ก็ ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับแล้วก็แอด มือเดียวเนาะ กับฝันแรกนะครับเจ็ดศูนย์นะครับ ยังไงเพื่อน เอฟ ซี ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไรนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เกียรติติดตามนะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับว่างวดนี้ ก็ถือว่าฝันย้ำเหมือนกันนะครับ ว่างวดนี้พรุ่งนี้นะครับ คุณยายคืนนี้จะมาย้ำอะไรอีกหรือเปล่านะครับ เอาละครับวันนี้ขอขอบคุณ ทุกท่านที่เกียรติติดตามนะครับวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ